เดินทางต่อเด็พี Sham ่น้องเด้อแต่ว่าอันนี้ยัง่ทันหอดใสอยู่เสียอัปเดตเส้นทางต่อจากหมู่บ้านนี่พี่น้องหมู่บ้านนี้อัปเดตจากเซโนฮาร์กหอดนะสารวัตรสื่อเด็พี่น้องเด้อเพราะว่าอยู่ซวยเรือรถเข้าเจ้าปีในทางท่ามอนก่อนแล้วก็เลยจุคํำพี่น้องเลยในมาพักอยู่ในนี้ปกติแหละเขาเดินทางแล้ว หอดอาตะปือแต่ว <gid presup expressive> ่านี่ก <estar uv> ้อยก้อยนี่ก้อยแต่ว่าเขาต้องในในนอนค้างอยู่พี่พี่น้องเลยเก่าพี่น้องเก่าคืเขายเป็นมือที่สองเลยส่งเลยนอนสองคืนเลยพี่น้องเนอะค้ากลับมากกว่าอย่างในนอนวางนี่อีกไงแต่เก่าคือว่าสในนอนคืนเดียวแต่ว่า เออเกิดเหตุเกิดอะไรนั่นน้ำทางของคลอเจ้าก่อนเราก็เลยเดินผ่านกันซอยเรือเจ้าแล้วมันคำเหลือในน้องนี่ได้หนีก่อนมีแต่เดินทางโตนาะพี่นออกนอกจากสีคำสิมเหอจำได้แหละจากสีห์หอกอยู่ไม่มาดนี่เฮาก็ออกจากสารวัตรเลยสิเขาเคสเชียงกองเลยด้วยพี่น้องเลยสีอัปเดตเส้นทางเอ้นโอ้ยแต่ละระยะระยะให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ มากิติคือกักคือกักในเด้อเพราะว่าโชเฟอร์ก็จะเป็นเด้อเลยเออเราไปนั่งไหนมันยังเขาว่ากระบองเนสอันสัญลักษณ์ของอันแขวงเสีกองแข้งสียกองเนอคือกระบองใหญ่พี่น้องกระบองใหญ่จังเล่กระบองใหญ่เนสสัญลักษณ์เสีกองเขาหอดเมืองเสีกองเลยพี่น้องเลยกลางเมืองเด้อ ฝากันไปหาหลอกกินเขาก่อนจังที่คอยอัปเดตเส้นทางต่อเนื้อพี่น้องเนื้อสิได้ให้พี่ให้น้องเบิ่งในการกินเขาก่อนจะสิได้ยังกินเนาะเปล่าเบื่อเฝ้านายเนื้อเพราะว่าการอัปเดตเส้นทางแม่นางใหญ่ก็สิเห็ุคลิปดังหักเพื่อว่าเวลาอยากไปอยากมาด้วยอยากได้อยากนั่งมายังเขาก็จือเส้นทางพี่น้องมันง่ายเนาเนาะเวลาเออทัวร์เอฟซีในมาลิสกันยังกันเบิ่งเส้นทางนเป็นหางอยู่าั้นกับเป็นตัดเรยวกันยังกำบมากินมากันแม่เข้ากาค เมื่อเชอกองเลยพี่น้องว,วิทวิทวิทตัวเมืองเลยวันนี้เมืองก,กระบองใหญ่พี่น้องมีแต่กระบองเลยนี่มากกะสีบโบคอยเห็นเป็นไรกระบอกเราายนี่ผมรู้เราไห้ผ่ <c oughs> านมาหลายชั่วโมงเลยพี่น้องเลยเท่ากัเหยียบดิดนแดนอัตตะปื์เลยด้วยพี่น้องเด้อแต่ว่ายังคงใช้ในฮอร์ดจุดไม้ไปทางที่เราจะเอากองางใหญ่ลงเนาะ ใไิลขับรถในไก่อนยังปทานนฮอดยังปรทธานในฮอดเวลาลุกยังเป็นฮอรดมทิ้งยังะานอดดียสายฟูยังก่อนนี่พอโคจักวดินี่คือเส้นทางอันตะปืนพี้อกโง่งาบอยู่แต่ว่ามันทางเป็นคืนกใส่กันสันโมเป็นเป็นมือที่สองทีเป็น ทางเป็นมือกองทางโ oh อ้ไปอาตะปืนไปอาตะปืนฮอดเลยพี anyway> ่น้องเลยเหยียบดินแดนอาตะปือเป็นที่เรียบร้อยแล้วทอดแล้วเป็นเถื่อที่สองในการเหยียบดินแดนอาตะปือเนาะค่อยทอดโอเคค่อยทอดเขาตะคงแล้วสองปียังไม่เหยียบซีนึงพี่น้องเลยผ่านไปสองปี บรบณโบราณจือเลยจำพลื้อเลยพี่น้องสินถกสินทางกลับมายังเป็นอยู่คือเก่าเออครับเชิงวันเส้นเศร้าปีแต่ว่ายังเป็นอัตปือคือเก่าอยู่พี่น้องอาจจะเลื่อนนะจะเลื่อนลายเพราะว่าช่วงเที่ยอยมายยังบ่มีเคนช่วงเที่ยอยลงมาฟื้งงานยังบ่มีเคนหางคนก่อหลายเลยพี่น้องเหยียบเข่ากลางเมืองเลยด้วยพี่น้องเอ้ยนี่คือเมืองนี่คือแขวงอัตปือเด้อแขวงอัตปือ ทาบปีแล้วที่บริเวณที่เขาก็มายุทธ์พักฟอนพักตีนลดน้อยหนึ่งเบิองพี่น้องการใส่น้ำมันรถในคิวอยู่ยุ่งปั๊มน้ำมันปตทอาตปื้อเนาะโออ้ัตปื้อเลี้ยนคิวกันเลยพี่น้องเลยตรงนี้ฮะในการใส่น้ำมันครั้งนี้ เอาอพักก่อนน้อยยังยังคอยยังคอยเดินทางไปอีกพี่นออ้องพี่ลึกนอกรถรถจกักรจนในเลี่ยนชิวกันขอบินอ่ะพักก่อนพักก่อนจุก่อน พ่ออุ้ยเพิ่งมาเพิ่งมาไอ้เต้นเพิ่นแววเคิ่มพลังงั้นก่อนผลพลังหนึกมินซี่พลังแม่แม่ลาเวนพลรังขึ้นอีกพักผ่อนน้อยหนึ่งก่อนพี่น้องตีนหลตีนนางมันเย็นมันใหญ่ยันไปนีกคือการเดินทางเป็นมือที่ชองสีแดงนอนขึ้นอีกพี่น้องเลยตลอดเครับ มาหันตัดตะปูเลยวรัก็ได้หับปกติมูเทเนื้อมัสห้าแมซื้อน้ำดื่มเลยนะครับไปซื้อจุซอนคนละนอตแม่แหละทำแม่ขนเงินอยู่นะตอนนั้นซื้อน้ำดื่มเงินก็คือตุยน้อยว่าอไรยัางตุยอยู่โรงพยาบางอยู่บ้านไหนอยู่บ้านเหมือนไข้ เขาตลาดซื้อเนี่ยขอโอนางบ้านืองทยอันทางไปอันม่นร้เนาะแต่องซื้อทางไปตาดซื้อแม่ทางไปตัซื้อเขากัเขามาหอดกลางเมืองเด้อสิพาพีพาหนองโลกลางเมืองอัตือเด้อพี่นองเลยถ้าใคโควิดโควาอันากอยากมาดิบมาเที่ยวกันซื้าต้าซือเนือน้อเขามาได้ด้วยขีรถึ้นไปอ็อั Ton bên anh hai dù bó bói bên nơi đẹp yêu đẹp. A cào yên, mọi chỗ nằm trong yên. A cào yên, bằng guinea lắm. Sắp phải mình ngủ ngon guinea lắm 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 นำมาอาปักอยหมไม่ดบอกเลยองนี่คือเซยังกอเซมาร์สเซ่น้องเด้เซมาสเซกอกนะเซกอตว้นบอกมันต้องเซกันีโอ้มันกันลืมใชย่สหลายปีแ่าแกจะลาการแะไรก็ลงหลงลืมลืมพี่้องเลยสามปีครับมาเเป็นเซย่คือเกาสาปีไปคลับมายังเป็นอัตบือเกาต่างาอ่างสารดาอต่างเกา พอนางใหญ่ก็ได้ลงซื้อเครื่องใส่เดลยพี่น้องซื้อยาสิฟันยาลังหัวลังเก่าใช้น้องไงนี่น้ำดื่มน้ำดื่มเนี่ยแถวนางนอกนี่เพราะว่าเขาไปพุ่นแหละเขาจะสุดท้ายเป็นน้ำแก้วเนีเชาก็ได้ออกจากนอกเมืองอ่ะอัตตะปูเลยเด้วยเนี่ยออกมาซัานเมืองนะพี่น้องเลย ก็ม like, right. ีแต okay ่ติดตมในตอนต่อไปว่าไม่แต่ทีไปเจอกันอยู่แถวแถววันเอาพอคนลงไหวอยู่วันเฮีเบี้ยคนเด้อพี่น้องเด้อว่าต่อไปนี่มันจะเป็นเส้นทางโคตรโคตโง่บางที่กับที่ปลอดไทยเรื่องกองมันสิสั่นเนตามเบี้ยมันุดสี่แบบนี่เฮาหยียบเขาโตเมืองใหม่นี่ก็เอื่นน้ยไม่ยังเมืองไส้เศษท้าด้วยแต่น้อยิี่าทยหุบบันเจ้าไส้เศษท้าให้ป้าให้ลูกเป็นเบืองเด้อ หลวงวังอันบดุลมานีนอทีเพิ่นเฮเจา้าชายเสถามาจากหลวงพระวังบือมาจากเมืองจันทร์จุก่อน<ค>นะ,ะนี่นี่แหละพี่น้องเลยบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นอยู่พีแล้วก็ปลาแซ่ซนเลาวเฮากับเล่เฮเพิ่นมาอยู่ในบ้านเกิดเมืองนอนของเพิ่นเดอ้อกายรับขาสิบสองขามาแล้วก็มีตะปามีตะดงนี่ประมาณจักรลักก็พออย่างเงี้ยบอล ประมาณอีกสามสิบกัวร์ลากจังสี่คอยหอดหอดหอังหอดลักลอยมีตะปาตะดย่ีจากลากลอยอีกไปบอลทีพออยู่กับประมาณอีกลอยลากอีก้ไหมสบายดีพี่น้องเลยสบายอีกทที่สองที่สามมานี่ก็มาหอดเลย นังไงมาส่งฮอดแล้วนี่ยน็อตบอนี่คือทางเข้าบอเขาลอดท่ารถมาครับน้องมันนังไงมาส่งตอนนี้แหละแ่าไมขอมบใจนะ้ม่นังไงอืมอัดอันนี้ไว้ยัดปิดโควิดอ่ะบายเด้อน้องๆพี่น้องเด้อ,อ,อบายเด้อขอบม่เขอบใจละที่ ติดตามครักส้มแล้วก็ขอฝากันานานาซองฝากอนาเบิ้งแง่งก็ผู้สามไทยผู้ไทยเนี่ยพียพยนพ่น้องเนอะเขามาเข้าใจอะไรที่บ่าปลาบลา,าทีมบายข้าใจอะไร